มาดูข่าวลิเวอร์พูลก่อน เรื่องของทีม
ก็หลังจากที่ดิอาซเนาะที่เราเห็นกันว่าโหม่งประตูตีเสมอให้กับลิเวอร์พูลเสมอลูตันแล้วก็บอกว่าเรียกร้องว่ากลุ่มโจรเนี่ยที่ลักพาตัวไปของ
ใช่ อืม
ELN ที่เป็นกลุ่มโจรในการกบฏแห่งชาติเนี่ยแบ่งแยกดินแดนเนี่ยปล่อยตัวคุณพ่อเข้ามาซะเถอะเมื่อวานนี้ครับแถลงการอย่างเป็นทางการของกลุ่มที่ลักพาตัวไปบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสรุปนะจริงๆแล้วเนี่ยก็มีแผนจะปล่อยตัวอยู่แล้วแต่ก็ตอนนี้ตำรวจทหารเนี่ยบกอากาศเนี่ยคือปูพรมทั่วพื้นที่
ค่ะ ยังอยู่ในพื้นที่ อืม
คือเราไม่กล้าปล่อยเดี๋ยวเราจะไม่ปลอดภัย
อ่ะ คือนึกเป็นอธิบายยังไง คือเขาก็กลัวว่าสมมติเกิดเขาปล่อยตัว เหมือนเอาตัวคุณพ่อมาส่งสรุปโดนยิงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยคุณก็ต้องถอนกำลังทหารจากตรงนั้นก่อน
อืม อืม อืม
แล้วเดี๋ยวก็จะปล่อยเพื่อเพื่อแบบเหมือนเขาก็ต้องความปลอดภัยของเขาเหมือนกัน
ทิ้งท้ายมีขู่เลยเบานะว่าตอนนี้สถานการณ์ของคุณพ่อดิอาซเนี่ยไม่เสี่ยงนะแต่ถ้าเกิดช้าไปกว่านี้ก็อาจจะเสี่ยงนะ
อืม โอ้
โอ้
อันเนี้ยก็น่ากลัวเรา คือเขาเรียกอะไรอ่ะ
แต่คิดเหมือนวันที่หนาพูดนะว่าเหมือนเขาว่าเขาจะอยากให้ตัวเองเป็นข่าวไหม
ใช
คือจริงๆแล้วไม่ได้ไม่ได้ต้องการจะรับจะเรียกลักพาตัวไปเพื่อจะเรียกเงินค่าไถ่อะไรหรอกต้องการจะให้เป็นข่าวให้
่ หนีหน้าสื่อ
ให้มี ELN เนี่ยอยู่บนหน้าสื่อ
ใช่ แล้วตอนนี้ก็ก็ก็ถามว่าได้ผลไหมก็นี่ก็คือได้ผลนะ
ก็พร้อมปล่อยแล้วพร้อมปล่อยแล้ว
ตอนนี้กลายเป็นทุกคนก็รู้จักว่าอ๋อกลุ่มนี้คือกลุ่มที่ต้องการแบ่งแยกดินแดนที่แบบมีอยู่กันแบบที่โคลัมเบียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม บอกว่ารับประกันครับว่าปล่อยแน่นอนแต่ว่าขอยืนยันว่าพวกเราจะปลอดภัยอืม
ปลอดภัยอืม นะคะ เดี๋ยวก็รอดูแล้วกันว่าทางรัฐบาลเขาจะจัดการยังไงกับเรื่องนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกเรื่องนี้ก็เป็นเรื่อง ระดับชาติไปแล้วเลยนะคะ แล้วก็หลุยส์ดิอาซเนี่ยหลังจบเกมเนี่ยก็มีเหมือนแบบ
อืม
เอ่อแถลงการออกมาเป็นภาษาของเขาเนาะ แต่
อืม
ใจความก็ประมาณเหมือนแบบก็ขอให้เอ่อปล่อยตัวคุณพ่อออกมา
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เมื่อวานที่ถามมินาในรายการว่าเอ๊ะ มีการถลกเสื้อมาแบบนี้ปกติแล้วข้อห้ามข้อห้ามโชว์สัญลักษณ์ห้ามโชว์ข้อความเนี่ย
ใช่ห้ามโชว์โดนไหมโดนใบเหลืองไหมอะไรอย่างเงี้ย
จะโดนแบนจะโดนใบเหลืองโดนลงโทษหรือเปล่าล่าสุด confirm ว่าโอ้โหใครจะใจร้ายขนาดนั้นจะใจหินใจดำเกินไปครับ
อื ม
เอฟ เอ ครับบอกว่าไม่มีการลงโทษไม่มีการจะทำอะไรกับดิอาร์ตในในในจังหวะนี้เพราะว่ามันมันมันเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจอ่ะ
ค่ะ อืม ใช่ใช่ก็ก็ต้องก็ต้องยอมยกเว้นไว้บ้างเอฟเอตอนนี้คอนเทนต์เยอะแล้ว
คือถ้าเกิดคุณ
อย่าสร้างคอนเทนต์เพิ่มไงนึกออกใช่ปะก็เลยอ่ะก็ระบุออกมาแล้ว
คือตอนนี้คอนเทนต์น่ะเขาวนไปทางกรรมการและอย่าวนกลับมาทาง เอฟ เอ
อ่าใช่ ก็คือ เอฟ เอ เขาต้องออกมาบอกแล้วว่า อ๋อ กรณีนี้ก็ยกเว้นให้ละกันเพราะให้เป็นเหตุการณ์พิเศษ ซึ่งปกติทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
อืม
เช่นจะมาเปิดเสื้อ
I love you ก็ไม่ได้นะเออ
เออไม่ได้บอกรักภรรยาขอแต่งงานอะไรเงี้ยไม่ได้แต่ว่ากรณีนี้เป็นกรณีพิเศษก็เลยไม่มีการแบบเหมือนแบบว่าให้ให้ใบเหลืองหรือลงโทษอะไรกับหลุยส์ดิอาซนะคะ
ไม่ได้นะ